นะบ่ได้มานอนอยู่เฮือน
เอ้า เจ้าคือเว้าแนวนี้
จะบ่เว้าแนวนี้จังไดมันแม่นความจริงบ่
เอ้า เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้
คันบ่อยากอยู่เฮือนอยู่ซ่านละไปนี่เสื้อผ้าเก็บให้เรียบร้อยแล้วเอ้าไปเลยสิไปอยู่เมืองใดก็ไปคันบ่อยากอยู่เฮือนบ่อยากนอนอยู่เฮือน
เฮ้ยบ่าว
ไปจั่งใด
เจ้าไปเฮ็ดหยังซุมื้อข่อยมาเล่นนำสาวอ้อยบ่เห็นเจ้าจักเทื่อ
โอ้ยข่อยก็ไปนอนแต่อยู่ทุ่งแหละบุญจานไปนอนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาล่ะ
เอ้า ยังสิไปนอนแต่อยู่ทง
เอ้า
ห้วยสาวอ้อยมันได้การมันจะอยู่
ตั้งแต่เริ่มหนาวมานี่บ่เคยนอนอยู่เฮือนเลยนะหลายมื้อแล้วนะบ่ได้มานอนอยู่เฮือน
เอ้า เจ้าคือเว้าแนวนี้
จะบ่เว้าแนวนี้จังไดมันแม่นความจริงบ่
เอ้า เจ้าคือเฮ็ดแนวนี้
คันบ่อยากอยู่เฮือนอยู่ซ่านละไปนี่เสื้อผ้าเก็บให้เรียบร้อยแล้วเอ้าไปเลยสิไปอยู่เมืองใดก็ไปคันบ่อยากอยู่เฮือนบ่อยากนอนอยู่เฮือนน่ะ
โอ้ยคอยเว้ากันก่อน
บ่คอยดอก มันหลายต่อหลายคืนแล้ว
เออ
คันบ่อยากอยู่ก็ไป
ก็ไปเล่นว่าวนำหมู่เนาะบ่ได้ไปไสจักหน่อย
บ่ได้ไปไสก็สร้างคันอยากอยู่นำหมู่ก็ไปโลดนี่เสื้อผ้าก็เก็บให้เรียบร้อยเตรียมให้เรียบร้อยแล้วสิเอาข้าวบ่สิสีมาให้
โอ้ย จะค่อยเว้ากัน จะค่อยเว้ากันจะค่อยเว้า
บ่คอยดอกข่อยตัดสินใจดีแล้ว
อุ้ย ค่อยๆเว้ากันก่อน
บ่คอย ไปเลยไปไปไป
โอ้ย มันบ่แม่น
ไปเดี๋ยวนี้ล่ะไปคันสิเอาข้าวก็ไปแบกเอา
มันบ่แม่น
เอาอยู่บักคันน้ำมันสิโจกให้
จังค่อยเว้ากันก่อน ไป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 คุยกันอยู่พุ่นก่อน
บ่บ่บ่คุยดอกบ่คุยดอก
ไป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 พี่ก่อนไปคุยกันก่อน โอ้ย ไปคุยกันก่อน ไปคุยกันก่อนคนเดียว
คุยอีหยังบ่คุยดอกบ่คุยดอกไปไปสิไปไสก็ไป
ไปคุยกันก่อน ไปคุยกันก่อนคุยกันก่อน คุยกันก่อน คุยกันก่อน
โอ้ย
โอ๊ย
เขาว่าอ้ายเจ้านั่นสู้นะสาวบ่ได้ดอกบัดได้ก็ถือแต่นะสาวเมียนเอา
โอ๊ย พี่นางล่ะสู้อ้ายข่อยบ่ได้เดี๋ยวเบิ่ง
โอ้ยบ่เมียนดอกข่อยมาบ่ได้
เรียบร้อย
ใส่มันลมพุบลมภาพอยู่
จะท่าเบิ่งโลด
เอ้าถ้าเบิ่ง
สู้อ้ายข่อยบ่ได้ดอก
ข่อยว่าบ่าวเยานั่นเปิดอันลาดถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง
โอ้ย ท่าเบิ่งโลด
โอ้ย เป็นจั่งใดเฒ่า
ของเนี่ยเอาไปไว้หมองเก่าเลยบ่เฒ่าเอาไปไว้ในเฮือนเลยเนาะนั่งก่อนเฒ่านั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
เดี๋ยวขอยสิเอาถุงของไปไว้ก่อนเสื้อผ้าไปไว้ก่อนว่าจะเอาหอยบังได้เขาสิไปเมียนให้
เอาเอาไว้หมองหมองเก่านั่นละ
เอาไว้หมองเก่าเนาะเฒ่าเนาะเออเออเดี๋ยวขอยเสียไปไว้ก่อนเฒ่านั่งอยู่นี่ละยังอยู่นี่ละ
เออเอาไว้หมองเก่านั่นละ เออเอาไว้หมองเก่านั่นละโอ้ยเอ้ยจังสั่นติล่ะ
นั่น
เอ้า
นั่นเป็นจังไดแม่นความข่อยบ่
มันน่ะ มันแม่นความเจ้าอีหลีตัวละไอ้เหี้ย
ยังว่าพี่นางข่อยนั่นสู้อ้ายข่อยบ่ได้ดอกน่ะ
โอ้ ย ไปมาน่ะสาวมาเอาเขาไปเมียนให้แบบดี
เห็นบ่เรียบร้
โอ้ย
อย
แน่นอนแม่นความเจ้าอีหลีโอ้ยมาเอาข่อยก็บ่ธรรมดาตัวนี่เอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ฮู้ โอ้ย
ถือกยาดี <laughs> จังเลยนะสาวข่อย